สวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนช่อง สูตรเด่นพารวยนะครับวันนี้ผมก็ได้นำมาตัวเลขนะครับจับ คู่2ตัวนะครับ2ตัวบนล่างนะครับ นำมาให้ท่านสมาชิกได้เอาไป เป็นแนวทางนะครับเพราะว่า สูตรนี้งวดที่แล้วก็เข้ามาที่97และ91นะครับเข้าบนและล่างนะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ก็ เอาไปพิจารณาดูนะครับ ถึง สูตรของเราก็อาจจะมีตัวเลขอาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่เราก็มั่นใจว่า น่าจะเดินต่ออย่างน้อยก็ มา1ชุดนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับตามตัวเลขของเราก็ได้มาที่05นะครับส่วนด้านนี้นะครับ0แล้วก็ลดมานะครับลดมาเป็น9และ8นะครับ ถ้าท่านชอบนะครับ ด้านนี้แล้วก็บวก5นะครับได้มาที่012นะครับตัวเลขที่ออกมาคือ605ล่าง16นะครับ ตามสูตรนะครับถ้า ท่านชอบนะครับชอบ2ตัวด้านบนก็จับมาใส่ด้านบนนะครับก็มีตัวเลขก็6ชุดนะครับ ถ้าชอบ2ตัวด้านล่างนะครับก็ เอาด้านนี้มาจับใส่นะครับก็ มีอยู่6ชุดเหมือนเดิมนะครับอันนี้สูตรนี้ก็เป็นสูตรเต็มนะครับเพราะว่า เรารวมกัน3สูตรนะครับ3สูตรรวมกันนะครับ ครับก็ต่อมานะครับเราได้1กับ6นะครับด้านนี้นะครับแล้วก็0และ9นะครับ ด้านนี้เราก็ได้มาที่นะครับ6บวก5นะครับเราก็ได้มาที่1 2 3นะครับตัวเลขที่ออกมา5 3 0ล่าง6 2นะครับก็ถือว่าเข้าบนและล่างนะครับก็ น่าติดตามนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่4 5 3ล่าง1 1นะครับเข้ามาที่5 3นะครับ แล้วต่อมานะครับต่อมาก็เราก็ได้7และ2นะครับด้านนี้ก็ได้6และ5นะครับด้านนี้ก็7 8 9นะครับ7 8 9ตัวเลขที่ออกมานะครับ7 8 2ล่าง6 7นะครับเราเข้ามาที่ นะครับ6 7แล้วก็8 2นะครับก็เข้าบนเข้าล่างนะครับ แล้วต่อมานะครับต่อมาก็9และ4นะครับนั่นนี่ก็8และ7นะครับส่วนด้านนี้ได้มาที่901นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ4 7 8ล่าง91นะครับเราเข้ามาที่91นะครับ อย่างน้อยก็มา1ชุดให้เห็นนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่12นะครับ8 1 2 4 6นะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับ และต่อมานะครับเข้ามาที่02นะครับ02นะครับ ก็ล่าง66นะครับเราเข้ามาที่02ตรงๆนะครับ และต่อมานะครับต่อมาก็เลขที่ออกมาก็คือ446ล่าง44นะครับเราก็ได้มาที่49แล้วก็32นะครับส่วนด้านนี้ได้มาที่456นะครับ456จับออกมาก็ได้มาที่นะครับ ได้44แล้วก็46นะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับ และต่อมานะครับ0กับ5นะครับแล้ว9กับ8นะครับเราก็ จับออกมานะครับก็ได้มาที่012นะครับตัวเลขที่ออกมาก็คือ951ล่าง63นะครับเข้ามาที่51นะ ถือว่าเดินดีนะครับสูตรนี้ก็น่าติดตามนะครับ และต่อมานะครับต่อมาก็เลขที่ออกมานะครับ990ล่าง14นะครับ เราก็ได้05แล้วก็98นะครับส่วนด้านนี้ก็012นะครับ เลขที่ออกมาคือ90แล้วก็เข้ามาที่90นะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับ และต่อมานะครับต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ได้มาที่9และ4นะครับ ส่วนด้านนี้ก็8และ7นะครับ ส่วนด้านนี้มาก็4บวก5นะครับเราก็ได้มาที่901นะครับ ตัวเลขที่ออกมาก็097ล่าง91นะครับเราเข้ามาที่91แล้วก็97นะครับ เข้าบนเข้าล่างนะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ก็ <coughs> ให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะครับว่าเราก็ว่าไปตามตัวเลขที่ออกมาแล้วก็เอามาคำนวณนะครับ ครับ วันนี้เราก็ได้มานะครับตามสูตรการคำนวณนะครับผมแนะนำสูตรนะครับ เราใช้นะครับเลขที่ออกมา951ล่าง63นะครับเราใช้9บวก1นะครับ9บวก1นะครับ9หลักร้อย1หลักหน่วยนะครับกระบนนะครับเราก็ได้มาที่นะครับ9บวก1เราก็ได้0นะครับ0บวก5คงที่เราก็ได้มา5นะครับ5บวก5เราก็ได้มาที่0 1 2นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้เราก็0นะครับลดแต้มมาเป็น9และ8นะครับก็ เราก็ได้มาที่05และ98นะครับ ตัวเลขที่ออกมาก็คือ90นะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับ และต่อมานะครับ9กับ0นะครับ9บวก0เราก็ได้มาที่เลข9บวก5ก็ได้4นะครับ4บวก5เราก็ได้9 0 1นะครับส่วนด้านนี้ก็9แล้วก็ลดแต้มมาเป็น8และ7นะครับ ตัวเลขที่ออกมา0 9 7ล่าง91นะครับเราเข้ามาที่91แล้วก็97นะครับ มาดูงวดนี้นะครับ งวดนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ0บวก7นะครับ0บวก7เราก็ได้มาที่เลข7 7บวก2 5นะฮะ7บวก5นะครับเราก็ได้มา2นะครับ2บวก5เราก็ได้7 8 9นะครับ7 8 9ตัวเด่นนะครับ ส่วนด้านนี้เราลดแต้มมาจาก7นะครับเป็น6และ5นะครับท่านชอบด้านบนก็จับไปใส่ด้านบนนะครับ ชอบด้านล่างก็จับใส่มาด้านล่างนะครับก็เป็นตัวเลขที่ ชุดใหญ่นะครับชุดเต็มนะครับเพราะว่า3สูตรมารวมกันนะครับ ครับก็ผมได้จับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับเผื่อชอบก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับเพราะว่าตัวเลขอาจจะเยอะหน่อยนะครับ <coughs> ครับ ผมก็ได้จับไว้ดังนี้นะครับจับไว้ก็มีอยู่27 28 29นะครับ27 28 29แล้วก็78 79 77นะครับก็ตามที่เราชอบนะครับ ก็เราก็จับนะครับก็คือ จัดด้านบนนะครับด้านบนเราก็ได้มาที่ดังนี้นะครับก็มีอยู่6ชุดนะครับด้านบน ก็จับมาเป็นด้านล่างนะครับด้านล่างเราก็ได้มาดังนี้นะครับก็จับมาได้ดังนี้ ท่านชอบชุดไหนนะครับ มี57 58 59 67 68 69นะครับ มี2ชุด2สูตรนะครับ รวมกันออกมาก็เป็น12ชุดนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับ ตัวเลขก็อาจจะนะ รู้สึกว่าจะเยอะหน่อยนะครับแต่ก็นะมีโอกาสเข้านะครับ ตามสถิติก็ยังไม่หลุดนะครับก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ